ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน
อำเภอพนมทวนร่วมกับแกนนำครอบครัวพลังบวก
และในส่วนของเทศบาลวันนี้มาไม่เอ่ยเทศบาลขอกราบเรียนเชิญเลยครับที่มาร่วมกิจกรรมเนาะเกิดแล้วก็กราบเรียนเชิญนะครับ
จัดงานตลาดนัดความรักครอบครัวพลังบวกครั้งที่สี่ที่บ้านหนองทราย
อ่า
ที่โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองทราย หมู่ที่ หก ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ภายในงานมีการทำกิจกรรมทางศาสนา ได้แก่กราบ บูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลและฟังธรรม โดยพระครูสุตตกาญจนวงศ์ เจ้าอาวาสวัดปากเขว้า แสดงปาฐกถาธรรม เรื่องความรักในครอบครัว ความรักในชุมชน และสังคมไทย
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายสุเทพ วงศ์วัชรมงคล นายอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ตลาดนัดความรัก ครอบครัวพลังบวก โดยในพิธีเปิดงานเริ่มด้วยการร้องเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี ตามด้วยการแสดงยุทธหัตถี น้อมถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ โดยมีนายศิวโรจน์ จิตนิยม ประธานอสม จังหวัดกาญจนบุรีกล่าวต้อนรับ และวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน เจ้าหน้าที่ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน คณะอาจารย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนสาธารณสุข อำเภอพนมทวน ผู้แทนพมจ.กาญจนบุรี ผู้บริหารท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการ ครู นักเรียน ทั้งสามโรงเรียน ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสลุมพุก ผู้แทนครอบครัวพลังบวก และแขกผู้มีเกียรติ ต่อจากนั้นคณะอาจารย์ทุกท่านได้ร่วมกันช่วยถ่ายทอดชุดความรู้ให้กับแกนนำเพื่อให้ถ่ายทอดกระบวนการต่อไปยังครอบครัวพลังบวก แล้วทำให้ครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือปู่ย่าตายายหลานรักกันมากขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นความจำเป็นอย่างมากในสภาพสังคมปัจจุบัน และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ วัด โรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสมัครต่างๆ ที่ได้ร่วมมือกันดำเนินงานในโครงการนี้ และส่วนที่สำคัญมากที่สุดคือ ครอบครัวพลังบวกทุกครอบครัวที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ต้นและกิจกรรมในวันนี้ เพราะการทำให้ครอบครัวเข้มแข็งมีความสุขจะทำได้ง่าย ถ้าคนในครอบครัวยินยอมพร้อมใจร่วมกันดำเนินการ การดำเนินงานโครงการครอบครัวพลังบวก ทุกภาคส่วนที่มีอยู่ในชุมชนท้องถิ่น จะต้องร่วมมือกันทำให้ขยายเพิ่มจำนวนครอบครัวพลังบวกให้มีมากยิ่งขึ้น ให้ครบทุกครอบครัวที่มีในชุมชน เพราะครอบครัวเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดในการที่จะทำให้คนในชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ ในภาวะการที่ประเทศไทยและสังคมโลกกำลังเข้าสู่ภาวะสังคมสูงวัยที่จำนวนผู้สูงอายุมีเพิ่มมากขึ้น จึงต้องเตรียมการรองรับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชุมชนให้มั่นคงและแข็งแรง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดทำเป็นแผนพัฒนาสังคมของจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อจะได้ดูแลและพัฒนาครอบครัวให้เข้มแข็ง และภาระงานที่ต้องดูแลคนทุกกลุ่มวัยในสังคม
เหล่านั้นไม่ใช่ปัญหา
บุปผาพัฒนพิชัยรายงาน
แต่ผู้ใหญ่ทุกคนขา เสียงจากเด็กๆแล้วรับฟัง มีน้องคนหนึ่งบอกว่าหนูชอบช่วงเวลาที่เป็นวันเกิด เอ้าทำไมชอบวันเกิด เพราะว่าวันนั้นคนจะอยู่พร้อมหน้า แล้วไม่ใช่วันเกิดล่ะ ก็ชอบวันเกิด เพราะคนอยู่พร้อมหน้า แปลว่า แปลว่าเขาต้องค่ะ ใส่ใจในวันสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันของใครก็ตาม เขาไม่ได้ชอบที่เขาแค่กินเค้กนะคะ แต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ไม่ต้องมีเค้กก็ได้ แต่วันนั้นทุกคนจะอยู่พร้อมหน้า พี่ๆคนไหนที่ละเลยสิ่งนี้มากๆ แล้วก็อยากให้มีนะคะ ต่อไปชอบเวลาที่ช่วงเวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกันน้องบอกว่า number one ไม่ได้บอกว่ารักยายแค่ไหน
เกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ได้รับความรู้ไปแล้วนะครับ